ทุกคนเรามาถึงพิจิตรนั่นวัดท่าหลวงใช่ไหม ใช่ไหมทุกคนเราเดินมาจากสถานีรถไฟผ่านธนาคารออมสินตรงนี้จะเป็นเรือนจำถนนบุษบาในเมืองเลยทุกคนแล้วก็ตรงธนาคารออมสินจะเป็นถนนบึงสีไฟใช่ไหมฮะแล้วก็ตรงนี้ถนนบุษบาไปเรื่อยๆนั่นวัดท่าหลวงแน่ๆเลยเพราะมันขึ้นว่า230 เมตรแล้วเราก็นั่งพักเพราะว่าอีกช่องหนึ่งทุกคนนี่ให้ดูเลยไม่ต้องปิดบังฮะเนี่ยอีกช่องหนึ่งกำลังถ่ายอยู่เพื่อจะไป โรงแรมชื่อดังนะฮะโรงแรมฟ้าหลวงจากตรงนี้ไปประมาณกิโลกว่าๆทุกคนแต่เราก็ต้องถ่ายเครื่องนี้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะใช้แมปไม่ได้ไงใช้แผนที่จากเครื่องนี้ไม่ได้เพราะถ่าย2เครื่องพร้อมกันไล่ไปนะเรามาลุ้นกันว่าใช้วัดท่าหลวงแล้วเป็นครั้งแรกวัดท่าหลวงหลวงพ่อเพชรไงฮะจังหวัดพิจิตรเขาจะดังหลวงพ่อเพชรหลวงพ่อเงินและเป็นเมืองแบบว่าโอ้โหอลังการของดีเยอะมากไปเราเดินไปทุกคนไปลุ้นกันว่า ใช่วัดท่าหลวงไหมเห็นไหมถ้าเกิดเรานั่งรถมอเตอร์ไซค์หรือนั่งโบกรถไปเนี่ยเราจะไม่มีวันรู้เลยว่าตลอดเส้นทางมันอยู่ตรงไหนเป็นอะไรนะฮะถูกไหมทุกคนฉะนั้นเราคิดถูกตลอดนะฮะต้องใช้การเดินฮะ ไปรังนกกระจาบทุกคนนี่ฮะ เราถามแล้วซ้ายมือเป็นวัดท่าหลวงฮะทุกคนอันไม่ยากค่ะลงรถไฟจังหวัดพิจิตรข้ามแม่น้ำน่านมาตรงสะพานจำได้ไหมแล้วก็จะเข้าสู่ถนนตรงนี้เลยฮะ นะฮะลงจากสะพานข้ามแม่น้ำน่านตรงรถไฟนะฮะไม่ไกลใครบอกว่าไกลเห็นไหมเอะอะแต่มันก็ ถ้าเกิดมีคนเดินแบบเรานี่ประเทศชาติก็คงจะลำบากเหมือนกันนะเพราะว่ารถโดยสารก็คงจะเสียรายได้ไงฮะทุกคนถูกป่ะแต่เราก็ไม่ใช่เดินทุกวันนะให้เราเดินบ้างเหอะโอ้อย่างเมื่อกี้เข้าไปถาม พี่ผู้ชายคนนั้นน่ะ แล้วก็มีคนหนึ่งเขาเหมือนกับแบบ จะมาส่งแต่จะคิดตังค์เราก็ไม่ได้บอกว่าจะหารถแค่ถามทางเฉยๆว่าโรงแรม ฟ้าหลวงอยู่ตรงไหน ฉันไม่ได้หารถโดยสารและพอเราจะไม่ใช้บริการเขาไม่ได้ไปจอดที่วินก็อยู่หน้าบ้านคนนี่แหละแล้วอยู่ๆจะมาบอกทำท่าเหมือนกับพูดให้ได้ยินว่าเหมือนกับเรานู่นนี่นั่นน่ะเข้าใจไหมทำไมไม่ยอมเสียเงินให้เขาอะไรประมาณนี้เราก็รู้สึกเฟลนิดนึงว่าแล้วทำไมไม่คิดจะมาส่งฟรีมีน้ำใจถูกปะอย่างนั้นจะดูยิ่งใหญ่งดงามกว่าไหมแทนที่จะมาได้เงินเอาเงินแค่10 20 30 40 50 60 70 บาทอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้หรอกนะว่าเจ้าเท่าไหร่เพราะมันระยะทางแค่กิโลกว่าๆเองเมื่อกี้มันขึ้นกิโลประมาณกิโลเกือบ2 กิโลเราก็เดินได้ถ่ายวิวเห็นไหมไม่นั้นก็จะมา เจอวัดไหมล่ะถ้าไม่เดินนะถูกไหมฮะมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถเขาก็พาผ่าน นี่ฮะวัดหลวงพ่อเพชร อ๋อสองฝั่งเลยเหรอจ๊ะ สองฝั่งเลยเหรอ นะฮะอ่ะเราฝั่งแม่น้ำน่านทุกคน นี่ฮะวัด นะฮะ วัดท่าหลวงเป็นพระอารามหลวงจังหวัดพิจิตรที่ดังปังมาก สาธุ สักการะหลวงพ่อเพชรกันก่อนเข้าที่พักสิถูกไหมฮะ นี่ฮะกำลังปฏิสังขรณ์พอดีเลยนะฮะศาลาอุ้ยตรงนั้นสวยเนาะเป็นรูปยักษ์หลายมือฮะ นี่คือเป็นสนามแข่งเรือยาวชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวลำน้ำน่านอ๋อตรงนี้เหรอฮะตรงท่าวัดท่าหลวงตรงนี้เลยเป็นแม่น้ำเนี่ยฮะทุกคนที่เราข้ามฝั่งจากรถไฟมา ทุกคนขนลุกนี่คือวัดท่าหลวงนะฮะเป็นพระอารามหลวงที่ข้างหน้าเราจะเป็นนะฮะเป็นแม่น้ำน่านนะ เป็นสนามแข่งเรือยาวชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะฮะตรงหน้าวัดเลยถ้าเกิดหน้าวัดจริงๆจะมีถนนบุษบานึกออกไหมฮะไปเดี๋ยวกำลังจะไปวัด ฟ้าหลวง ไม่ใช่ไปวัดฟ้าหลวงไปโรงแรมฟ้าหลวงฉันจะงงมากจะเรียกวัดเป็นโรงแรมโรงแรมเป็นวัดแล้วนะฮะทุกคนขออภัยฮะสดๆก็อย่างเงี้ยฮะช่องของเรากันเองนี่แม่น้ำฮะทุกคนจ๋า นะฮะฉะนั้นถึงบอกว่าแม่น้ำน่านนี่เป็นแบบเขาถือว่าเป็นแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์นะเพราะไหลผ่านอำเภอมาอุตรดิตถ์พิษณุโลกแล้วก็มาพิจิตรทุกคนเนี่ยฮะ ดูสิแม่น้ำมังกรทุกคน นะฮะ Dragon River ก็เราเดินมาตรงนั้นรถไฟฮะลงรถไฟถูกป่ะข้ามสะพานสวยๆมาแล้วก็ใครบอกไกลอ่ะ รู้จักเดินบ้างจะได้เห็นสัมผัสแผ่นดินทุกคนจ๋าเราชอบมากนะฮะเมืองพิจิตรไม่เคยมานี่คือครั้งแรกเลยตื่นเต้นพูดผิดพูดถูกนะฮะแม่น้ำน่านถือว่าเป็นแม่น้ำเขาเรียกว่าเป็นแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์นะเป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมตักน้ำพิธีกรรมตักน้ำคือเอาน้ำไปทำพิธีนะฮะตรงหน้าเนี่ยฮะปีต้นกำเนิดเขาบอกว่าลำห้วยหลายสายบนภูเขาใหญ่แล้วก็ไหลลงมาทุกคนผ่านอำเภอทุ่งช้างอำเภอปัววังผาอำเภอจังหวัดน่านนะหลายอำเภอมากแล้วก็มาเวียงสาวนาน้อยจังหวัดน่านอีกทีหนึ่งแล้วก็ผ่านอุตรดิตถ์พิษณุโลกพิจิตรทุกคนรวมกันทุกคนจ๋าแล้วก็ไปชุมสงชุมแสงนครสวรรค์เป็นจนเป็นไปรวมกับแม่น้ำวังยมน่านปิงวังยมน่านครบสี่ก็เลยกลายเป็นแม่น้ำเจ้าพระยา นะฮะเนี่ยแม่น้ำน่านนี่เคยใช้เป็นน้ำพุทธมนต์ด้วยนะทุกคนแต่สมัยในหลวงร.9 4 ครั้งนะน้ำน่านตรงนี้อู้ศักดิ์สิทธิ์ขนลุกทุกคนนะฮะตั้งแต่ปี 30 42 50 54 ใช้ในพิธีมงคลหมดเลยในเขาเรียกว่าพระราชพิธีมงคลพระชนมายุครบ5 รอบ 6 รอบแล้วก็80 พรรษาแล้วก็7 รอบก็เอาน้ำจากแม่น้ำน่านตรงนี้ไปประกอบพิธีทุกคนฟังดูแล้วแบบสุดยอดแต่ภูมิใจมากที่ได้มาในที่สุดก็มาวัดหลวงพ่อเพชรนี่คือวัด ท่าแหลมเอ้ยท่าอะไรวะ ท่าอะไรนะทุกคนวัด ท่าแหลมไม่ใช่ วัดท่าหลวงทุกคนวัดท่าหลวงอย่าเรียกเป็นท่าแหลมคนละวัดกันทุกคนท่านจึงบอกว่าแม่น้ำสวยมากทุกคนท่าน The importance of the river and venues for worshipping Nan River in front of the chapel วัดท่าหลวงก็จะเป็นวัดที่แบบมีความสำคัญมากๆศักดิ์สิทธิ์ทุกคนจ้ะทำไมเรารู้เป็นภาษาอังกฤษฮะทุกคน ฮะเพราะเรารู้เพราะเราทำไมถึงรู้เมื่อกี้ที่พูดภาษาอังกฤษออกมาเพราะอะไรฮะ ไม่บอกเก็บไว้เป็นความลับทุกคนโอเคปะอ่ะเดี๋ยวเราจะต้องเดินไปวัดฟ้าโรงแรมฟ้าหลวงได้แล้วเดี๋ยวฝนจะตกทุกคนจ๋าเดี๋ยว เมื่อกี้ทำบุญไปแล้วนะทุกคนจ๋าก็เสร็จพิธีเบื้องต้นว่าเรามาถึงแล้วแล้วก็เป็นมงคลแล้วก็กำลังจะไปวัดฟ้าโรงแรมฟ้าหลวงทุกคนเห็นไหมนี่คือวัดท่าหลวงแต่แล้วโรงแรมฟ้าหลวงเห็นไหมจะเป็นแบบ เหมือนกับจะแบบพูดเร็วๆแล้วก็จะ ผิดพลาดได้แต่ไม่ได้ตั้งใจ นะฮะ ไป ทุกคนมุ่งหน้าโรงแรมฟ้าหลวง คงจะนอนพักแล้วก็ไลฟ์สดให้โลกรู้ว่าเราอยู่ที่โรงแรมฟ้าหลวงจังหวัดพิจิตรแล้วก็พรุ่งนี้เราอาจจะเดินออกแต่เช้า นะฮะไปบึงสีไฟหรือว่ามาที่วัดท่าหลวงแห่งนี้อีกสักรอบหนึ่งนะฮะทุกคนจ๋าเพื่อจะได้มาเก็บรายละเอียดกันนะฮะจะได้ลบ memory เมมเต็มแล้วก็ชาร์จแบตให้เต็มฮะแต่วันนี้ขอดื่มด่ำความสุขกับการมาถึงเช็คอินที่โรงแรม ฟ้าหลวงก่อนนะฮะ โอเคไหมเห็นไหม ก็ยังมีคลิปมาฝากชาวโลกเห็นไหม รู้นี่ว่าจะต้องเข้าโรงแรมและอาจจะแบบเหนื่อย บางทีคลื่นเหียนอาเจียนเลยนะทุกคนต้องนอนในโรงแรมแล้วก็โพสต์คลิปไปแล้วก็ลบ memory ไปก็มีฉะนั้นนะร่างกายต้องแข็งแรงนี่ฮะ เราชอบป้ายนี้มากเลย พิจิตร นะฮะ ออกมาจากในวัดแล้วนะฮะก็เดินต่อไปวัดไปโรงแรมฟ้าหลวง นะฮะจะอยู่สายบายพาสทุกคน search หาได้เลย อ้ายสวยทุกคน นี่วัดอะไรอ่ะ อย่าบอกนะว่าเป็นพื้นที่วัดท่าหลวงเหมือนกัน ใช่ไหมฮะ ใช่ไหมครับ นี่ฮะวัดท่าหลวงนะฮะนี่ก็เป็นศูนย์ปฏิบัติกรรมฐานเจอไปรษณีย์พิจิตรทุกคน นะฮะ บรรยากาศดีมากทุกคนจ๋า นี่เขาทำการเลือกสมัครสมาชิกสวใครจะไปเลือกใครจะสมัครบ้างทุกคน แต่สวต้องเป็นกลางนะฮะ ต้องเป็นกลางทางการเมืองไม่ทำท่าทีเข้าข้างนักการเมืองที่ไม่ดีสวที่ดีจะต้องเป็นกลางฮะแล้วก็อยู่ข้างเคียงข้างประเทศชาติเคียงข้างสถาบันไม่ได้ไปเข้าข้างนักการเมืองพรรคนั้นพรรคนี้อย่างเงี้ยแสดงว่าไม่ได้เป็นสวแล้วถ้าเลือกมาแล้วเป็นอย่างนั้นเขาเรียกว่าเป็นสสฮะไปเข้าข้างพรรคตัวเองอะไรอย่างเงี้ยฮะอันจะต้องตรวจเช็คให้ดีทุกคนอย่าไปเลือกพวกที่เป็นแอบแฝงนะฮะสวต้องเป็นกลางเป็นอิสระทางการเมืองทุกคน จะไม่สังกัดแอบสังกัดพรรคแอบเป็นพวกพรรคการเมืองไม่ได้ฮะ ไม่นั้นมันจะเพราะว่าสวต้องตรวจสอบกลั่นกรองกฎหมายกลั่นกรองคนที่จะมาเป็น นายกด้วยต้องเลือกคนดีมาเป็นนายกด้วยนะฮะ นี่ว้ายตายแล้วมีคาเฟ่ น่าสนใจ ปิดเหรอฮะวันนี้ อ๋อเขาปิดฮะวันนี้วันอาทิตย์สงสัยปิด นะฮะ ชาละวันน่ารัก อุ๊ย วิทยาลัยอาชีวะนะฮะพิจิตร Vocational College น่ารักจัง นะฮะพระวิษณุกรรมใช่ไหมฮะ ไปเดี๋ยวเราจะเดินไป เราขอโพสต์คลิปนี้ก่อนนะ ทุกคนเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าเราจะหลงทางไหมเพราะเรากำลังจะเดินทางฟ้าหลวงโฮเทลค่ะ ทุกคนจ้า แถวนั้นก็จะเป็นแหล่งใกล้โลตัสห้างอะไรประมาณนี้ทุกคนนะ เดี๋ยวเราจะได้ใช้มือถือเครื่องนี้ ปักหมุดไปด้วยไงเพราะอีกเครื่องหนึ่งปักหมุดไม่ได้